สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ YouTube นะคะ วันนี้สาแฟมารีรายงานตัวค่ะนะคะ โอ้ยนะคะ พี่พลอยก็จะจะออกไปเฮ็ดงานนะคะ พี่พลอยก็จะขอเว้าอีกนะคะนะคะหมูพี่พลอยนะคะหมูพี่พลอยอีกแล้วนะคะ มันก็ มันแบบหมูมีหลายคนเนาะนะคะ คนเก่านี่นะคะ ถ้าก็จะให้เล่านะคะเล่าต่อไปอีกมันก็ได้นะคะ มันก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะที่ว่าแต่งงานนะคะ อันนี้ที่หกปีค่ะนะคะ อันนี้ที่หกปีนะคะ แต่งงานอยู่ตั้งแต่ที่หกปีนะคะแล้วที่นี่นะคะผัวไปติดผู้หญิงแบบนี้นะคะผัวไปติดผู้หญิงนะคะติดผู้หญิงใหม่อยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละนะคะ ผู้หญิงคนไทยนำกันนะคะ ผู้หญิงคนไทยนำกันนะคะ ผู้หญิงใหม่อยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละนะคะ ประเทศเพิ่นนั่นแหละประเทศยังบ่เว้าเนาะนะคะ ไปติดผู้หญิงใหม่แล้วก็ไล่ผู้หญิงหนีแบบนี้นะคะแล้วผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นแต่งงานมาที่หกปีเนาะ เพิ่นก็บ่ได้หย่าบ่ได้อิหยังดอกแล้วทีนี้บ่หย่าแต่ว่าเขาไล่หนีว่าซั่นเดะ ก็เราเห็นว่าตอนนี้นะคะกำลังกำลังว่าทำเรื่องทำอิหยังหย่าว่าซั่นเดะนะคะที่ต้องการกลับมาเมืองไทยว่าซั่นเดะนะคะ อ่าอยากกลับเมืองไทยอยู่ได้ก็บ่มีความสุขว่าซั่นเดะนะคะบ่อยากอยู่แล้วว่าซั่นเดะนะคะ ก็ในเมื่อเขาบ่ได้มีใจให้เฮาแล้วว่าซั่นเดะเนาะนะคะเมียฝรั่งเนาะนะคะหมู่พี่พ้อยนี่แหละนะคะ รู้จักกันดีนี่แหละนะคะถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องบ่จริงนะคะ พี่พ้อยก็บ่เอามาเว้าดอกนะคะ แต่ว่าก็ ก็ก็หมู่เอามาเว้าบ่ได้เว้าให้เพิ่นเสียหายเนาะนะคะก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นเสียหายนะคะเพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสิทำเรื่องทำอิหยังหย่าอยู่ว่าซั่นเดะแต่ว่ามื้อใดมันสิหย่าได้บ่บุนะคะเพิ่นก็ต้องการเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นก็มีสิทธิ์แล้วนะคะเขาท้าหย่าว่าซั่นเดะเขาท้าให้หย่าว่าซั่นเดะเขาก็อยากให้หย่าน่ะเนาะนะคะเขาอยากได้ผู้หญิงใหม่เดะนะคะเขาอยากได้ผู้หญิงใหม่เขาก็ต้องท้าท้าหย่าเรานั่นแหละนะคะเพราะว่าผู้ใดทั้งนั้นแหละนะคะเขาก็ให้หย่าเขาก็พอหย่าแล้วนะคะ เพราะว่าตกเป็นแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็แบ่งกันไปว่าอย่างไรประมาณนี้เนาะนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากกลับบ้านจังเลยว่าซั่นเดะนะคะได้ยินเสียงเครื่องบินบ่ได้เลยว่าซั่นเดะยินเสียงเครื่องบินนะคะอยากสิกลับบ้านอย่างเดียวใจมันบ่มีแล้วนะคะ ใจมันบ่มีที่ว่าสิอยู่ตรงนั้นแล้วว่าซั่นเดะเพิ่นเว้าเนาะนะคะ ใจเพิ่นบ่มีที่ว่าเพิ่นสิสิอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ ใจมันบ่มีแล้วมีที่ว่าแบบเออเดี๋ยวพอได้เงินมานะคะ เพิ่นก็อายุยังบ่หลายเนาะนะคะ อายุประมาณสามสิบกว่าๆนะคะสามสิบกว่าๆเพิ่นก็ยังบ่หลายนะคะเพิ่นกลับมาเมืองไทยเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อก็ว่ากันไปนะคะได้เงินมาหรือว่าเพิ่นก็สิว่าแบบถ้าหย่าแล้วเนาะนะคะ มันก็อนาคตเขาเพิ่นยังอีกไกลนะคะเพิ่นอายุแค่สามสิบกว่าๆนะคะ อนาคตเพิ่นยังอีกไกลนะคะ เนาะเพิ่นสิไปไหนก็ตามแต่เนาะนะคะถ้าเกิดว่าเพิ่นบอกว่าอีหยังบ่สนใจตอนนี้นะคะ คิดอยู่อย่างเดียวนะคะ ว่าอยากเหยียบแผ่นดินไทยว่าแต่เนี่ยอยากกลับมาเมืองไทยคิดถึงญาติคิดถึงพี่น้อง คิดถึงพ่อพ่อแม่แม่คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นว่าอยากกลับจังเลยนะคะ เออนะคะขนาดหรือโตนเนาะน่าสงสารนะคะได้ยินเสียงเครื่องบินบ่ได้เลยนะคะเสียงเครื่องบินแบบว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้สนามบินน้ำนั่นน่ะนะคะ เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นได้ยินเสียงเครื่องบินเพิ่นก็อยากจะกลับบ้านกลับตรงประมาณนี้เนาะนะคะ พูดถึงนะคะ คนเราอ่ะนะคะ ถ้าไปอยู่เมืองนอกถ้าสบายใจนะคะ ถ้ามันดีก็บ่มีเป็นหยังเนาะนะคะถ้าเกิดแต่ว่าถ้าโตไปเจออีหยังที่บ่ดีมาแล้วนะคะโตก็อยากจะกลับแต่บ้านโตนั่นแหละ นะคะอยากจะกลับอยู่เมืองไทยดีกว่านะคะอยู่เมืองไทยดีกว่านะคะตายที่เมืองไทยยังที่ดีกว่านะคะมันบ่มีความสุขค่ะนะคะบ่ใจว่านะคะนี่แหละพี่พลอยถึงได้นะคะ พี่พลอยถึงได้แบบโตโตของพี่พลอยนิสาเองนะคะ เอ่อนะคะป๋าเนาะนะคะโตพี่พลอยนิสาเองป๋าเพิ่นก็แบบว่าแต่งงานกับพลอยนิสาแล้วเนาะนะคะเพิ่นก็ขายบ้านขายตองทั้งหุ่นเนาะนะคะเพิ่นก็แบ่งกันก็ลูกคนคนละครึ่งอย่างประมาณนี้นะคะก็ขายบ้านขายตองมาอยู่นี่แหละแต่ว่ามันก็บ่หลายดอกป๋าเพิ่นก็บ่แม่นคนรวยเนาะนะคะ นะคะก็หอบเงินหอบไปหยังมามาอยู่เมืองไทยนี่แหละนะคะแต่ก็บ่หลายนะคะป๋าเพิ่นบ่แม่นคนรวยค่ะนะคะก็แล้วที่นี่เนี่ยเพิ่นมาอยู่เมืองไทยเพิ่นเพิ่นมาตายดาบนาแล้วนะคะเขามาฝากแล้วก็แต่งงานกันเนาะนะคะฝากพี่ฝากไข่อยู่น้ำกันแล้วนะคะพลอยถึงว่าพลอยเฮ็ดกับป๋าบ่ได้ พลอยเฮ็ดบ่ได้นะคะพลอยยิ่งสงสารเพิ่นนะคะ พลอยสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ที่อยากเฮ็ดงานก็ได้บ่เฮ็ดงานก็ได้นะคะแล้วแต่ถ้าบ่เฮ็ดงานก็ดีนะคะก็อยู่น้ำกันนะคะอยู่น้ำกันกระหนุงกระหนิงอยากไปไหนก็ไปอยากขับรถไปไหนก็ไปนะคะประมาณนี้นะคะป๋าพลอยนะคะเราพลอยอยากเฮ็ดงานถ้าเหงาก็ไปเขาก็บ่ว่านะคะป๋าเนี่ยนะคะแล้วพลอยก็บ่อยากบ่อยากที่ว่าแบบ ที่เว้าอีหยังให้ป๋าเสียใจอีหยังแบบนี้เขาก็บ่เว้าให้พลอยเสียใจนะคะพลอยก็บ่ว่าแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็บ่แม่นมีเงินหลายเขาก็เว้าคำนี้เนาะป๋าเนาะแต่ก็อยู่แบบสบายๆนะคะที่มีเงินแบบว่าสิมาให้คนโน้นคนนี้บ่ได้ดอกเพิ่นก็เว้าคำนี้เนาะนะคะเพราะว่าเราก็เอาไว้ใส่ตัวเรือต่อยจนเวลาเจ็บเป็นป๋าพลอยนะพลอยถึงบ่เว้านะคะพลอยถึงบ่บ่บ่อยากแบบบ่อยากว่าไผเราก็บ่อยากให้แบบว่ามีปัญหาเหมือนคนอื่นบ่อยากให้ป๋าน่ะพลอยบ่ว่าป๋าค่ะนะคะพลอยบ่อยากให้ป๋านะคะเราพลอยก็บ่อยากว่าไผทั้งนั้นนะคะใครที่เป็นจังใดนะคะพลอยก็บ่อยากเว้านะคะเพราะว่าแบบสงสารนะคะเออนะคะถ้ากลับมาเมืองไทยได้ก็กลับนะคะหมู่พลอยเนาะนะคะแต่พลอยก็ไม่ได้คุยกันเด้อค่ะนานแล้วนะคะแต่ว่าส่ง Messenger อีหยังคุยกันซื่อๆนะคะนี่แหละนะคะก็รู้มาประมาณนี้นะคะหมู่พลอยเนาะนะคะ แล้วก็โตพี่พ่อนิสานะพี่พ่อก็เคยเว้านะคะบ่อยากเว้าให้ป๋าก็เสียใจเพราะว่าพี่พ่อหูนะคะเขาหอบเงินหอบทองนะคะเขามาอยู่เมืองไทยแล้วเราป๋าก็เป็นคนดีนะคะบ่เคยที่ว่าคิดจะนอกใจพ่อนิสานะคะบ่เคยนะคะแต่ก่อนนี่นะคะเขาไปไปเจอมูนะคะไปเจอมูนะคะไปเจอมูกันที่เส้นทันเนาะเพิ่นก็นั่งคุยกันที่เส้นทันเนาะนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆหลายๆนี่แหละคนประเทศเดียวกันนะคะเขาก็คุยกันนะคะเราก็มีนะคะเราก็มีนะคะมีผู้หญิงนะคะผู้หญิงของอ่าอ่ามูมูเขานี่แหละนะคะว่านั่งอยู่นั่นนะคะก็นั่งอยู่น้ำกันในโต๊ะเดียวกันเพิ่นก็ถ่ายรูปนะคะแล้วมูพี่พ้อยก็ไปถ่ายรูปป๋ามาให้พี่พ้อยเบิ่งนะคะพ้อยก็เบิ่งให้ป๋าเบิ่งนะคะพ้อยเบิ่งนะป๋าเขาก็บอกว่าแม่นนะคะพ้อยบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นว่าพ้อยก็บ่ได้ว่านะคะเนี่ยพ้อยพ้อยเตือป๋าค่ะนะคะพ้อยป๋าบ่เป็นเนาะแต่ว่าเป็นผู้หญิงของมูเขาพ้อยก็ต้องไว้หูฟังหูไว้หูเนาะนะคะแต่ว่าอยู่น้ำกันมาแต่งงานมาหลายปีแล้วนะคะแต่งงานมาหลายปีแล้วนะคะพ้อยบ่เคยป๋าบ่เคยไทยแต่พ้อยเสียใจ พลอยก็บ่เคยนอกใจป๋าป๋าก็บ่เคยนอกใจพลอยอยู่นำกันนี่บางทีก็มีปากมีเสียงกันแดนะคะ มีปากมีเสียงกันแดนะคะจังสันที่บางเทื่อมีปากมีเสียงกันนะเพิ่นก็หัวเราะนะคะเราพลอยสิไปโกรธอีหยังล่ะที่นี่พอเพิ่นหัวเราะนะพลอยก็ขำแบบนี้นะคะแล้วพลอยก็บ่เคยทะเลาะกันเท่านั้นน่ะบางเทื่อโกรธกันนะคะ แบบว่าเถียงกันนะคะเถียงกัน เถียงกันแล้วนี่เขาเถียงบ่เขาเถียงบ่ทันพลอยเขาก็หัวเราะนี่นะแล้วพลอยนะพลอยก็เป็นคนที่ว่าเราพลอยก็หัวเราะโอ้ยขำกันนะคะบ่มีหยังค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหมู่พี่พลอยคือกันเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อนเอ้ยนะคะถ้าจังใดนะคะถ้าแล้วเรื่องแล้วถ้าว่าบ้านโตดีเนาะนะคะถ้าบ้านอยู่ปุ่นมันบ่มีความสุขนะคะโตก็มาอยู่บ้านเฮาอายุเจ้ายังน้อยอายุยังสามสิบกว่าๆอยู่เนาะนะคะ อนาคตยังอีกไกลค่ะนะคะ เขาจะไปมีผู้หญิงใหม่กับต่างเขาผู้หญิงก็ไปคนไทยนำกันต่ำนะคะอยู่ประเทศเขาปุ่นนะคะ เออนะคะ พวกนี้เขาก็แปลกเนาะนะคะต่างเขาค่ะนะคะ โตก็ต้องไปสนใจนะคะ โตก็ต้องสนใจ โตกลับมาบ้านโตโตมามองหาอนาคตบ้านโตอีกหลายเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อนะคะ เพื่อนเด้อนะคะ เพราะว่าคุยกันอยู่ค่ะนะคะ แต่ไม่ได้คุยโทรศัพท์เท่านั้นแหละนะคะ เป็นกำลังใจให้ให้นะคะ พี่พลอยเป็นกำลังใจให้นะคะตู่ๆเด้อค่ะนะคะ อายุยังหน่อยนะคะ มาตู่ไม่ค่ะนะคะ มาตู่อยู่เมืองไทยนี่แหละนะคะ มาตู่อยู่เมืองไทยนะคะเราก็มาหาอยู่เมืองไทยนี่แหละหาอหย่างก็ได้งานอหย่างเยอะแยะนะคะ มีเยอะแยะนะคะ มาโหลดพี่พลอยเป็นกำลังใจเด้อค่ะ